สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทั้งหลายเนาะมื้อนี้ก็ได้มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะพี่น้องครับรถเกี่ยวสมคิดเนาะครับอ่าเครื่องฮิโนโตแรงๆไปเลยเนาะพี่น้องฮิโนสองร้อยหกสิบแรงมาเนาะ กับรถเกี่ยวของเฒ่าแก่สาเนาะพี่น้องเนาะ ขับเคลื่อนโดยสร้างอุ้ยเนาะพี่น้องเนาะจัดเต็มไปเลย อ่ามื้อนี้เป็นงานเจ้าที่สองเนาะพี่น้องอ่าอ่าลุยลุยกันไปเลย อ่า อ่าราคาเกี่ยวอายุคือเก่าแล้วพี่น้องอ่า โอ้เข่าแปลงนี่โอ้ขายดีพี่น้อง มาถามเดี๋ยวสัมภาษณ์เจ้าของนาบากกันนะเป็นยังไง ไอ้ต้อย จักไรเนี่ย
อันนี้หาอะไร
อะไร
เดี๋ยวไปขายเลยเพราะว่ามันมัน มันเขาเขาปลูกสองปีแล้ว
โอ้เนี่ย
ผู้นั้นมันขอขอหนึ่งศูนย์หากรมการข้าวร้อยเอ็ดมาใช้เหมือนแปดพัน
เออ
ป่านนี้มันตาย
เออ
มันตายมาเฮ็ดอีกบานี้มันตายอีกบานี้เอาเขาอยู่เรามาใช้บานี้มันก็ยานแกม
เนี่ย โอ้ก็เลยก็เลยจะไปขายเหมือนบัดเนี่ยโอ้
ครับ วันนี้ก็เห็นช่วงไว้จ้ะแดงนั่นคือแดงนี่ไปขายกาว่าเต็มรถ
โอ้โห ถ้าแปลงนี่ที่หาอะไรอ่ะ
นั่นเลย ครับ
โอ้
แดงนั่นหกไรหน้าแม่ออกเนี่ยห้าห้าห้า
โอ้ เออเกี่ยวเหมือนเลยบ่นี่หกไรก็เกี่ยวบ่เหมือนเนี่ย
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวนะ
เจ้
บานี้อัน นี่แบ่งกันสามคนติ๋มต้อย
เออ
เอ็มพวกกันติ๋มต้อยเอ็มติดทางมัด
โอ้ หมู่พี่น้องนี่เกี่ยวเหมือนเลยบ่เนี่ย
หมู่พี่น้องเนี่ยเขาว่าท่านเกี่ยวหรอกคือเขามีรถผม
โอ้
ผมมันบ่สบายผมไม่ว่า
โอ้
ผมบ่สบายผมมีแห้งผมเป็นผมเป็นผมผมเป็นนั่น
เออ โอ้นี่เลยจะไปขายก่อน
ครับขายก่อนใส่วุรถเขาสิเขียนให้อ่ะ
เขาอ่ะก็นี่เลยรถสุราษฎร์ธานีนี่เด้
จะไปขายเลยเนาะ เดี๋ยวคันหนึ่งออกขายเลย
โอ้
ขาย
ของเจ้ามันเขียนบ่หมดติ
ขายสกตหมดแล้วเขาเจ้าของมันอยู่สกตนะมันเป็นลูกค้าของเขาเป็นเงินของเขาเป็นเขายืมมาลงทุนเขามาเงินมาหมู
เจ้ อืม เอาผู้ใดย่างอยู่ทางหัวงานพุ่นน่ะ
นะ
ผู้ใดย่างอยู่พุ่น
ว่าเขาไปตรวจเขามั่งทางคุณว่ามีเขา
เจ้
ไม่มีเขาเขาเจ้าแจ้สาเราว่าเนี่ยเราให้ทุกปีละว่าไม่มีเขามันตาย
โอ
ดำลาย้จ้างสามหมื่นตัวพุ่นอ่ะ
โอ้
ตะกร้าเหมือนตาหนึ่งเขาขายเขาหมูปุ๋ยขายอย่างนี้นี่เสียได้นะค่ารถเที่ยวครับ
โอ้ อืม
ค่าปุ๋ยเสียได้ว่าไร
อืมว่าแต่เขางามอยู่เด้เนี่ยห่วงคักเลยเนี่ย
มันห่างก็เห็น
แต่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 ทางพุ่นนี่บ่ได้ย่างไปเนาะแต่ทางนี้นี่
ทางคนมันมันมันห่าง
ห่างติ
แต่ว่าเขาเขียนเข้าไปนี่สุดยอดเลยนี่ไปสุดยอดเลย
เจ้ เจ้
ตามผมลองนี่ตามผมลองหาเหรียญหาเที่ยวหาขายหาของ
อืม
น้ำรวงน้ำหยางพาไป นี่เขา นี่ละ
โอ้โซนนี่
อำเภอเกษตรเฮาส่วนนี่เราไป
อืม อืม
แม่นเลยม้วนกะห้องกันนี้จะเตี้ยห้องน้อยๆนี่เนี่ย
เออ น้ำก็พอดีเนาะน้ำพอได้เกียร์ล้อนี่เนาะ
พอดีน้ำพอดีน้ำพอดีพอดีเกียร์รอ
โอ้ยจะว่า
ทีนี้ผมเห็นผมเห็นผมผมรุ้งสายบ่ได้ดอกเสื้อ
มันสร้างตายได้เขาบ่เป็นราคาเนี่ยแหละ
ว่านี่ล่ะ
สู้นี่แหละกัน
ผมไม่ได้เท่านั้นพี่นี่ขาด
ไอ้ก็เขานี่บ่เป็นราคานี่ย้อนรัฐบาลฝ่ายค้านเฮามันหลายฝ่ายโซนอีสานมันได้เป็นหลายเนาะไอ้ประยุทธ์ก็เลยบ่ให้ราคา อ่าข้าวแพง ดึงเกมการเมืองไว้
เขาขายโลร้อยมา
ฮะ
เอาไปขายสีแล้วได้เพิ่งเกียบเพิ่งห้ำได้บ่หน่อยหน่อย
แม่น แต่ข้าวเปียกซื่อๆข้าวสารซื่อๆเขาก็ขาย
เออน้ำลากไม้เขาขายบ่หน่อย
ได้ สามสิบสี่สิบแล้ว
เดี๋ยวนี้ต้องเฮ็ดแบบนี้
ข้าวสารมีแต่แพงขึ้นเด้แต่ข้าวเปลือกเขามีแต่ถูกลง
ตั้งใจไปว่าซะตามกันเนี้ย เออบ้านน่ะมาเกี่ยวหัวใจกันแท้ทำมันบ่มี
<laughs>
เดี๋ยวเลยเอานี่
อืม
มืออนกับแม่บ้านของนัดหาหมอเกษตรผมนัดร้อยเอ็ดกูนี่บัดนี้มือเฮือเขานี่ยังติดตาว่าได้เลย
เออ โอ้
ผมเป็นมะเร็งผมเป็นมะเร็งเหรอแต่ว่าผมเป็นมะเร็งอยู่
อืม
เนี่ยผมผ่าตัดอยู่เนาะ
อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปเมืองใกล้ๆข้างหน้าเลยพี่น้อง กำลังแล่นมาเนาะ โอ้น้ำก็พอดีพี่น้องบ่หลายเกินไปบ่น้อยเกินไปเนาะ อ่าพอเพียงตุ่มคลองเลยล่ะพี่น้องเลย ครับเคลื่อนโดยสร้างอุ้ยคือเก่าล่ะพี่น้องคันเดียวยาวไปยาวไป
ทหารเขาเขาวัดแบบว่าเขามาเห็นกันได้
เออ <laughs> เกี่ยวถือใจแถมตีบเล่นวะ <laughs> มันเกี่ยวราคาไหนเดี๋ยวนี้
อันนี้ครับ
เนี่ยมันเกี่ยวราคาไหน
ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบ
ครับ
โอ้ มองไหนห้างมองไหนนะก็มีส่วนลดให้อยู่ โอ้ โอ้ ราคาเกี่ยวกับราคาเก่าพี่น้องราคาห้าร้อยห้าสิบ น้ำมันก็แพงขึ้นเนาะแต่ราคาเกี่ยวอยู่คือเก่าเนาะพี่น้อง เฮ็ดนาหาอะไรเนี่ยลงทุนนี่พอต่ำก็หมื่นพี่น้อง หักค่าเกี่ยวค่านั่นค่านี่แล้วใส่ปุ๋ยใส่นั่นใส่นี่ ก็หลุดหมื่นพี่น้อง โอ้เขาหนาดีพี่น้องดันได้
เขาเราให้ง่ายดีเราเนี่ย
ฮะ
ไม่รอให้ง่ายดีว่ะงานหนัก
เออ
โอ้ย
โอ้เขาหนาพี่น้อง แปลงนี้เขาหนา เห็นเห็นเห็น เห็นเนี่ย โอ้ เกือบมันกินหินพี่น้องเอ้ย โอ้ โหหวานหวานพี่น้องเอ้ย เพราะมันกินหิน อ่า โอ้ โอ้เขาหนาพี่น้อง โอ้เขาหนาครับ เออ จวดไปเลย โอ้ โอ้ยางมาทันดอกพี่น้อง เร็วเร็วเร็ว ยางมาทัน โอ้แน่นอนนี่เลยของเขา ดันเขาดีเลยพี่น้องหน้าหนานี่ก็แล่นจวดๆไปเลยเนาะ โอ้ ของเขาดีเลยพี่น้อง ไม่ได้อวยเด้พี่น้อง มึงคลิปก็สิพอให้หูใจก็เนาะว่ายางน้ำกับบ่ทันพี่น้องเลย อ้อ ไปไกลแล้วพี่น้องน้าแปลงนี่หาอะไรพุ่นเนาะ เออ คักคักคักเขากับห่วงไงไงพี่น้องเอ้ยโอ้ยอ่อนซ้อนเขาเขาเจ้าเนาะ โอ้ย อ่ะ เดี๋ยวจะพายางกลับโอ้ยพี่น้องเอ้ย พูด คักอีหลีคักอีหลี เขาหนาหนาดันเดือดจวดเลยพี่น้องเอ้ย เป็นไงสร้างอยู่มือเนี่ย ได้ ได้เข็นเขาเที่ยวแรกของปีนี้เป็นยังไง ตื่นเต้นบ่
ธรรมดาธรรมดา
ฮะ
ธรรมดา
ธรรมดาเนาะ
ผมมันมีประสบการณ์แล้ว
โอ้
แต่งานเรื่องห้องไง
ฮะ
ต้นไม้ห้องงามห้องไงห้อง
เออ
ว่าไง
แมนแมนโอ้ห่วงไงอีหลีเขา โอ้มันเขาเป็นราคาเนาะโอ้ยจังเลยเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาบ่เป็นราคา โอ้ อัดมาแล้วอัดมาแล้ว โอ้ดันเขาหนาถึงหนาถึงสูงพี่น้องเอ้ย โอ้ ยาวไปยาวไปลูกพี่ โอ้ โอ้แน่นอนครับ โอ้ จัดไปจัดไป โอ้ กอดซ้อนเขาเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย เขาเขาเจ้าได้ไปดีแท้ เออ เออ คักอีหลีคักอีหลี โอ้ โอ้ ยาวไปเลยยาวไป โอ้เขาก็ไหลดีพี่น้อง โอ้คัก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  โอ้ยถ้ามันเข้าเป็นราคาปีนี้โอ้ยอ่อนซ้อนเลยพี่น้องน้าทงแถวเนี่ย โอ้ยจัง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  โอ้ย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 เสียดายที่เขาว่าเป็นราคาเนาะพี่น้องปีเนี่ย น้ำก็พอดีเขาก็ห่วงไง โอ้ เสียดายเสียดาย เสียดายที่เขาว่าเป็นราคาพี่น้องเอ้ย เอา มาแล้วพี่น้องเดี๋ยวรอบนี้สิขอขี่ น้ำโซเฟอร์นะ เออ เฮ้ย ขี่ไปแล้วนะ เฮ้ย ขี่แล้วนะ เออ เดี๋ยวได้ปะเนี่ยจ้า ระวังสายพานนะครับ โอ้ขาพี่น้อง เขางามพี่น้องเขางาม ทางนี้ โซเฟอร์สร้างอุ้ยพี่น้อง ครับเคลื่อนด้วยสร้างอุ้ย อันนี้เด็กรถเด็กรถ <laughs> เออ โอ้ โอ้เขาเดินกับนี้พี่น้อง โอ้เขาเดิน เดินเหยียดพี่น้องเดินเหยียด โอ้เดินเหยียดหลายพี่น้อง กลางกลางมีเดินเหยียดพี่น้องแต่ขอบขอบบ่มีขอบขอบหนาดี แต่กลางกลางมีเดินเหยียด น้ำก็พอดีพี่น้องน้ำพอเจียพอเพียงตุ่มพอง เสียงอาจจะดังไปเล็กน้อยเด้อพี่น้อง ตอนนี้อยู่เทิงรถเกี่ยวเนาะ มึงยาวๆไปเลย พี่น้องว่าจังไดเกี่ยวเขาไร่ละห้าร้อยห้าสิบ แปลงนี้หาไร่พี่น้อง เจ้าที่สองของมือนี้พี่น้อง ก่อนหน้านี้ก็เกี่ยวมาแล้วสี่ไร่พี่น้อง ได้ยังไม่ได้ขึ้นท้ายเมืองนะพี่น้อง ยาวไปยาวไปน้ำกันเลยเด้อพี่น้อง สูตรเกี่ยวแต่ละคนบ่คือกันพี่น้อง บางคนไล่เก็บขอก ได้ตังกุยผ้ากลาง ตัดหัวงานแล้วก็ผ้ากลางพี่น้อง ตอนนี้เขาอยู่กับสากุย วาดหัวงานแล้วพี่น้องเอ้ย วาดหัวงานแล้ว เหลียวบ่หลายพี่น้องเหลียวบ่หลาย เก็บงานแล้วพี่น้องเก็บงานแล้ว จะสุดแล้วพี่น้อง รอบสุดท้าย โอ้ โลกอะไร เอาไหลเดียวคนนุ่ม เอาไหลดีพี่น้องเอาไหลดี เหลือย้อมเดียวพี่น้องย้อมสุดท้าย เสร็จแล้วพี่น้องเสร็จแล้ว อ่ะ มาเมืองปล่อยเขาพี่น้องปล่อยเขา กับทีมงานของ เฒ่าแก่สาเนาะ ขับเคลื่อนโดย อ่าสร้างลุยเนาะพี่น้อง งานแปลงที่สองเนาะมื้อเนี่ย โอ้ยเห็นเขาเราไปไหนสร้างต้อยภูมิใจบ่ เออ จังๆเลยพี่น้อง ผู้ละข้างเทิงกับมันสุราษฎร์ สร้างยุ่มเนาะพี่น้อง ขับเคลื่อนโดยสร้างยุ่ม โอ้ เขาไหลดีหลีพี่น้องคุณ เต็มทอดีครับ โอ้แน่นอน คลิปนี้ก็อยากยาวจักหน่อยเนาะพี่น้องเออ เมืองเราเบื่อก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ได้หลายอยู่เด้อพี่น้องหาอะไรบ่ทันได้หมดอยู่ โอ้ได้หลายครับ สร้างต้อยสิถอยไปใส่เนาะสร้างต้อย สิถอยมาใส่เขาบ่
ใช้แบงให้กู
ฮะ
ใช้แบงนั้นเดี๋ยวห้างบ่เต็ม
โอ้ เอา นั่นก็เสร็จสิ้นแล้วเนาะพี่น้อง ไปแล้วจบอีกขาอะไรเนาะพี่น้องเมื่อนี้ จะไปต่อเนาะพี่น้องพาพุ่นอีกขาอะไรพี่น้อง เมื่อนี้หมดมือกันเลยไปเนาะเกี่ยวเขา โอ้นี่แหละพี่น้องขาอะไร ได้ประมาณนี้ละ ได้หลายได้พี่น้อง เอา มาเนี่ยจะโอ้ ไป มัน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  คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายดอกพี่น้องก็ ถ่ายมาสมควรแล้วเนาะเดี๋ยวสิเปิดสิเพื่อกันก่อนเนาะเอาคลิปนี้ก็จะ ขอได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ไปสักก่อนเนาะพี่น้องผู้ใดมึงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อจะนำเป็นกำลังใจผู้สร้างคลิปเนาะ กดติดตามให้น้ำแน่ เอา คลิปนี้ก็บ่มีหยังก็จะได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ไว้สักก่อนเนาะก็ขอลาคำว่าสวัสดีครับ เอาไปขายเลยบ่เนี่ย เอาไปขายเลยบ่ เออเอา
ลูกพี่สิเมียไปเนี่ย